สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวจีนที่พูดถึงเรื่องที่เขารู้สึกว่ามันแปลกมากๆในประเทศไทย เรื่องที่เขารู้สึกว่าไม่คุ้นเคยเอาเสียเลยเมื่อมาถึงประเทศไทย ซึ่งผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าชาวจีนเขาอาจจะแปลกเองก็ได้นะ อย่างในคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกตกใจว่าตอนที่ไปเที่ยวที่เมืองไทยทำไมต้องให้ทิปด้วย โอ้โห โดยก็บอกต่อนะครับว่าเหมือนกับว่าวัฒนธรรมการให้ทิปที่เมืองไทยจะเป็นอะไรที่ปกติมากๆเลย อย่างผมไปพักที่โรงแรมผมก็จะต้องให้ทิปกับคนที่หิ้วกระเป๋าไปที่ห้องพักให้กับเราด้วย ซึ่งนั่นคือคำแนะนำของไกด์นำเที่ยวของเรา เขาบอกว่าเราต้องให้ทิปกับเขาด้วยนะ ซึ่งผมก็รู้สึกเอะใจว่ามันมีความจำเป็นจะต้องให้ทิปขนาดนั้นเลยเหรอ คือในมุมมองของผมผมเชื่อมาตลอดว่าการให้ทิปมันต้องเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเอาซะเลย แต่เหมือนกับว่าในไทยนั้น แม้แต่เรื่องธรรมดาธรรมดาเราก็ต้องให้ทิปด้วย ซึ่งก็สร้างความแปลกใจและงุนงงให้กับผมอยู่เหมือนกัน จนบางทีผมก็สงสัยว่ามีพนักงานเดินมาเสิร์ฟอาหารผมต้องให้ทิปด้วยหรือไม่ จนบางครั้งตอนที่ผมอยู่ที่เมืองไทย ผมหาจุดที่ลงตัวไม่ได้เลย ว่าถ้าผมได้รับบริการอะไรสักอย่าง ผมต้องให้ทิปตลอดอย่างนั้นเลยเหรอ ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความคิดเห็นนะครับ บางคนนะครับเขาก็พูดดีมากๆเลยนะครับว่า คุณก็ลองสังเกตในอีกมุมมองสิ การบริการในเมืองไทยน่ะเป็นมิตรมากๆเลยนะ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้บังคับหรอกว่าคุณจะต้องให้ทิปหรือไม่ แต่ถ้าคุณพึงพอใจกับการบริการของเขา คุณให้ทิปก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะ ความแตกต่างอีกประการ และผมคิดว่าความแปลกสำหรับผมซะมากกว่านะ เมืองไทยน่ะบริการดี พวกเขาค่อนข้างจะยืนหนึ่งเลยในเรื่องของการบริการ แต่ผมงงกับคุณมากกว่าว่าการให้ทิปจะเป็นเรื่องแปลกได้อย่างไร ในเมื่อเราไปสู่วัฒนธรรมที่แตกต่าง คุณกำลังคาดหวังในสิ่งที่เป็นแบบในจีนอยู่อย่างนั้นเหรอ แต่อย่างไรก็ตามคุณน่าจะเห็นได้ชัดนะ ว่าการบริการในไทยนั้นถูกอัปเกรดขึ้น พวกเขาบริการกับเราเป็นอย่างดีมากๆ แต่การให้ทิปคุณแค่จำเอาไว้ว่าถ้าคุณพึงพอใจ คุณก็สามารถให้พวกเขา หรือถ้าไม่ให้คนไทยก็ไม่ได้ว่าอะไร ความคิดเห็นของอีกคนครับบอกว่าการบริการที่ยอดเยี่ยมมากๆในไทยนั้น บางทีทำให้ผมรู้สึกไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย ผมสังเกตตั้งแต่เวลาเข้าไปพักในโรงแรม ก็จะมีคนยืนทักทายยกมือไหว้เรา แล้วก็ต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เอาแค่นั้นนะผมก็ตกใจมากๆแล้ว แต่ผมก็รู้นะว่าถ้าแค่นั้นก็คงไม่ต้องให้ทิปอะไรก็ได้หรอก และผมสัมผัสได้เลยว่าการบริการของคนไทยเป็นมาตรฐานที่ดีกว่าในจีนมาก และทุกๆองค์ประกอบระหว่างไปเที่ยว จะสังเกตได้เลยว่างานบริการของไทยค่อนข้างจะสำคัญ เราจะเจอกับการบริการที่ดีได้มากกว่าจีน โดยเฉลี่ยได้เสมอ ผมไม่ทราบว่าไกด์นำเที่ยวของคุณไม่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการให้ทิปหรือไม่ แต่บอกตามตรงนะ การบริการในไทยทำให้ผมพึงพอใจได้บ่อยครั้งมากๆ จนทำให้ผมต้องให้ทิปแทบทุกครั้งเลยทีเดียว และผมไม่ได้มาคิดเล็กคิดน้อยหรอกว่าจะต้องให้ทิปหรือไม่ คุณไม่ได้สังเกตหรือว่าพึงพอใจกับการบริการของคนไทยที่พิเศษมากกว่าที่คนจีนทำกันเลยอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะที่จะต้องให้ทิปเพิ่มเติมกับพวกเขา ทีนี้ก็มีอีกความคิดเห็นของชาวจีนอีกคนนะครับ ซึ่งผมก็งงกับเขาอยู่เหมือนกันว่า เพียงแค่การขับมอเตอร์ไซค์ในเมืองที่ดูทันสมัยเนี่ย มันดูเป็นเรื่องแปลกสำหรับชาวจีนเลยเหรอ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเมืองของเขาในเมืองใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช้มอเตอร์ไซค์กันแล้วหรือยังไง หรือมันเห็นจำนวนน้อยกว่าหรืออะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์ของเขานะครับอธิบายว่าเขาตกใจนะครับที่เมืองศรีวิไลและทันสมัยอย่างกรุงเทพเห็นการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าคือเขาใช้รถไฟฟ้า และจากนั้นพอมาเดินอยู่ข้างถนน ก็สังเกตได้เลยว่าจะมีจำนวนมอเตอร์ไซค์มากมายที่มีวิถีการขับที่แตกต่างจากในจีน หรือบางทีก็เห็นในจำนวนที่เยอะกว่าด้วย คุณจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นธรรมดาทั่วๆไปขับขี่ไปตามซอกมุมต่างๆ ที่อาจจะแทรกไปตามตัวรถยนต์ คุณจะเห็นแบบนั้นได้ตลอดทุกเวลาเลยทีเดียว แต่ขณะเดียวกันคุณจะได้เห็นตึกสูงหรืออาคารห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัย ที่ใหญ่โตจนเต็มลูกตาของคุณมองไปทางไหนก็ห้างใหญ่โตเต็มไปหมด แต่ถ้าว่าก็ตัดภาพมาด้วยมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแบบดั้งเดิมอยู่ และมีจำนวนที่เยอะมากๆด้วย คือผมจะไม่ตกใจเลยนะถ้าที่นี่เป็นเวียดนาม แต่ถ้าว่าเป็นเมืองไทย เมืองของพวกเขามีความทันสมัยมากขึ้นมากๆแล้ว แต่การขับขี่แบบดั้งเดิมก็ยังคงมีอยู่ คือพวกเขาเล่นวิ่งปนไปกับรถยนต์ที่วิ่งไปบนท้องถนนพร้อมๆกันอย่างนั้นเลย ซึ่งความคิดเห็นของคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าจริงๆผมไม่ค่อยแปลกใจเรื่องของมอเตอร์ไซค์หรอกนะ การขับขี่มอเตอร์ไซค์ในจีนเนี่ยก็ยังมีใช้งานอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่เมืองใหญ่เมืองไหน แต่ถ้าเมืองใหญ่มากๆที่มีระดับรายได้สูงๆการประชากรรายได้ต่อหัวสูงๆจำนวนรถยนต์ก็อาจจะเห็นได้มากกว่าขนส่งสาธารณะก็อาจจะเป็นที่นิยม แต่อย่างไรก็ตามที่ผมทึ่งก็คือการที่ยังมีแท็กซี่ที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่เขาคือเขาเรียกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือหมายถึงมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นเอง โดยเขาก็บอกนะครับว่าในไทยนะมีแท็กซี่ที่ใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ นั่นเป็นอะไรที่ให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆเลย คือในจีนนะสิ่งเหล่านี้ผมไม่เห็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่ถ้าว่าในไทยนั้นเป็นอะไรที่ให้ประสบการณ์ adventure มากๆ เป็นประสบการณ์เหมือนได้ผจญภัยท่ามกลางตัวเมือง แต่คุณใช้บริการแท็กซี่ที่ต้องซ้อนไปกับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีอยู่เหมือนกัน ขณะที่ชาวจีนอีกคนนะครับก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างในไทยนั้นถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของเรามากๆเลย คือผมไม่เคยเห็นการใช้มอเตอร์ไซค์เอามารับจ้างเป็นพาหนะที่แพร่หลายขนาดนี้ คือผมเห็นการใช้มอเตอร์ไซค์มาบ้างนะในจีน และผมเองก็ใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยแต่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันแล้ว แต่มอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันในไทยน่ะที่มีควันออกมาเยอะแยะมากมาย ยังมีคนขับอยู่เต็มถนนหมดเลย แต่ผมแปลกใจนะว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เป็นแบบดั้งเดิมแบบนั้นน่ะ คนไทยยังนิยมใช้กันมากๆเลย ในการเดินทางไปในส่วนต่างๆของเมืองที่ทันสมัยของพวกเขา คือผมคิดว่าการมีรถไฟฟ้าเนี่ย คนส่วนใหญ่น่าจะใช้รถไฟฟ้ากันนะ คือเดินทางด้วยความทันสมัยแบบนั้นก็คงจะดีกว่า แต่ที่ไหนได้ผมสังเกตในกรุงเทพ คนส่วนใหญ่ก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แพร่หลายมากๆเลย โดยก็มีชาวจีนอีกคนเข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่า คนที่อยู่ในกรุงเทพผมคาดว่าพวกเขาใช้ในการเดินทางระยะสั้นๆแต่ถ้าเป็นการเดินทางในรถไฟฟ้าก็อาจจะเป็นการเดินทางที่อยู่ไกลออกไปสักหน่อยแบบนั้น การเดินทางระยะสั้นๆในกรุงเทพนะเหมาะสมมากๆเลยถ้าคุณได้ดูผังเมืองของกรุงเทพได้ดูตรอกซอกซอยและก็ได้ไปสำรวจกรุงเทพอย่างเป็นจริงเป็นจังนะการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่เป็นอะไรที่เพลินอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามพวกเขามีขนส่งสาธารณะที่ค่อนข้างครอบคลุมนะแล้วก็มีบริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันด้วยแต่จะเห็นได้ว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ดี ความคิดเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ผมรู้สึกแปลกใจกับจำนวนมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนต่างหาก เมืองใหญ่ของไทยน่ะแทบจะไม่ต่างจากเมืองทันสมัยของจีนแล้วนะจะต่างก็ตรงแค่ตึกที่อาจจะไม่สูงเท่าก็เท่านั้นแหละ แต่ผมจะเห็นได้ว่าท่ามกลางความทันสมัยการออกแบบสถาปัตยกรรมที่งดงามของตึกสูงๆหรือห้างสรรพสินค้าแต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์จำนวนมากที่ขับเคลื่อนไปบนท้องถนนเราเห็นวิวของห้างที่หรูมากๆนะแต่มอเตอร์ไซค์จำนวนมากนะก็วิ่งอยู่บนท้องถนนด้วยซึ่งก็เป็นภาพที่แปลกตาอยู่เหมือนกัน โดยความเห็นของอีกคนนะเขาก็บอกว่าคุณไปที่เวียดนามคุณจะไปทึ่งกว่านี้อีกเหรอมอเตอร์ไซค์นะแทบจะแบบว่าเป็นคันรถติดแต่เป็นมอเตอร์ไซค์นะที่รถติดอยู่ท่ามกลางถนนผมคิดว่าไปที่เวียดนามจะแปลกใจมากกว่านี้ โดยความคิดเห็นของคนก่อนหน้านะครับก็บอกว่า อันที่จริงผมรู้สึกแปลกใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เมืองไทยมากกว่านะเพราะว่าคุณดูได้เลยโดยเฉพาะในย่านที่ทันสมัยมากๆของกรุงเทพตึกสูงๆหรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าหรูหราที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ คุณจะเห็นบรรยากาศของการจราจรด้วยมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งปนไปกับรถยนต์อยู่เสมอ และวิธีการขับขี่ของคนไทยแน่นอนว่าก็สร้างความแปลกใจให้กับผมด้วยบางทีผมเห็นรถยนต์ที่หรูหรานะแต่ขณะเดียวกันสภาพแวดล้อมรอบข้างมีมอเตอร์ไซค์ที่ราคาดูเหมือนจะถูกมากๆหรือมอเตอร์ไซค์เก่ามากๆก็วิ่งสวนไปกับรถสปอร์ตที่หรูหรานี่แหละคือสิ่งที่ผมเห็นในกรุงเทพและผมรู้สึกว่าแปลกใจ คือเมืองของจีนนะไม่มีภาพแบบนี้ให้เห็นแล้วมันก็เลยรู้สึกทึ่งว่าในไทยยังมีแบบนี้อยู่ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าก็เพราะว่าเมืองใหญ่ของไทยยังไม่ค่อยมีการห้ามหรือการควบคุมเกี่ยวกับการใช้มอเตอร์ไซค์มากนักผู้คนยังสามารถใช้มอเตอร์ไซค์ได้อย่างอิสระอยู่แต่ถ้าว่าเมืองใหญ่ในจีนหลายแห่งมักจะมีการจำกัดและควบคุมแล้ว ความคิดเห็นของอีกคนครับเข้ามาให้ความเห็นนะฮะว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองอย่างมากเลย อย่างเมืองใหญ่ในจีนบางทีการห้ามหรือเข้มงวดหรือบังคับใช้การจำกัดใช้มอเตอร์ไซค์มันก็เริ่มทำให้ตัวเมืองเริ่มขาดเอกลักษณ์ในแบบตนเอง คือถ้าย้อนไปสมัยก่อนมอเตอร์ไซค์ก็ใช้อย่างแพร่หลายในจีนนะแต่พอเริ่มมีการจำกัดการใช้งานมันก็เห็นได้น้อยลงสุดท้ายพอมาที่ประเทศอื่นๆก็เลยรู้สึกแปลกใจซะอย่างนั้น ความเห็นของอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า ถ้าคุณอยากให้เมืองของคุณมลพิษลดลง ควรจะไปใช้งานเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ประเภทอื่นๆซะมากกว่า อย่างในจีนจักรยานไฟฟ้าก็เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย มันก็ทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นได้นะ ขณะที่ชาวจีนอีกคนนะครับ ก็พูดถึงสิ่งที่เขาไม่ค่อยคุ้นเคย เมื่อไปในโรงแรมของประเทศไทยนะครับ เขาก็ให้ความคิดเห็นนะครับอย่างหนึ่งว่า ผมรู้สึกแปลกใจว่าโรงแรมในไทยเนี่ย บางทีบางโรงแรมนะแทบจะเป็นร้านอาหารไปด้วยในตัวแล้ว ผมเห็นว่ามีอาหารหลากหลาย และตกใจว่าผมไปพักที่โรงแรม แต่มักจะมีบุฟเฟ่อาหารเช้ามาด้วยกันอยู่เป็นประจำเลย ในขณะที่จีนของเรานั้น แม้ว่าจะมีอยู่เหมือนกัน แต่อาหารมันไม่ได้หลากหลายเท่าไทยเลยนะ แม้ว่าจะมีเมนูที่เยอะ แต่ก็เป็นอาหารในจีนเป็นหลักเลยทีเดียว แต่คุณมาดูที่ไทยสิ อาหารในโรงแรมตอนมื้อเช้า นอกจากจะเป็นแบบบุฟเฟ่ทานได้แบบไม่จำกัดแล้ว มันเหมือนกับว่าพวกเขารวบรวมเมนูอาหารจากทั้งโลก มาไว้ที่โรงแรมแห่งนี้ไว้ที่เดียว คือไม่ได้มีแค่อาหารไทยเท่านั้น มีอาหารตะวันตกด้วยอยู่ในนั้น และนอกจากนั้นมีอาหารจีนเข้าไปด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆ ขณะที่ชาวจีนอีกคนนะครับ เขาเรียกสิ่งนี้นะครับที่ไปเจอในไทยว่าบริการที่ต้องทำเองนะครับ หรือผมจะแปลในคำไทยที่เราเข้าใจกันแล้วกันนะฮะ ก็คือบริการตัวเองนั่นเอง แต่เขาใช้คำว่าบริการที่ต้องทำเอง โดยคนนี้นะครับก็พูดถึงว่าแม้ว่าในไทยนะมีบริการที่ดีมากๆ แต่ผมก็ไปเจอกับการให้บริการอีกแบบหนึ่งที่แปลกมากๆด้วยเช่นกัน คือถ้าเป็นในตู้อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นตู้หยอดเหรียญผมจะเข้าใจได้นะ แต่บางทีเป็นในร้านอาหารเลย เป็นในร้านอาหารที่แทบจะไม่มีพนักงานยืนอยู่เลย พวกเขาแค่รับลูกค้าแล้วก็พาไปนั่งที่โต๊ะ แล้วก็ที่เหลือเราต้องทำทุกอย่างเองหมด นั่นเป็นอะไรที่ก็สร้างความแปลกใจให้กับผมนะ บริการที่ต้องทำเองแบบนั้นมีอยู่ในร้านอาหาร คือผมน่ะเดินเข้าไปแล้วผมต้องทำเองตั้งแต่หยิบจานขึ้นมา หาถ้วยช้อน หรือแม้แต่ตักน้ำซุป ตักอาหารเอง ตักผักเอง ตักทุกอย่างเอง เติมน้ำเอง จนทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีร้านอาหารแบบนี้ด้วยเหรอที่เราต้องทำเองทุกอย่างขนาดนี้ และพวกเขาไม่มีแม้แต่พ่อครัวหรือแม่ครัวที่ช่วยปรุงอาหารให้ด้วยซ้ำ เราต้องทำทุกอย่างเองหมดเลย ซึ่งถ้าผมเดาๆนะครับ ด้วยความที่เขาไม่ได้ระบุประเภทร้านอาหารมานะ ผมก็น่าจะเดาว่าเขาไปเจอร้านหมูกระทะที่แบบ อาจจะราคาไม่แพงนะครับ ไม่ค่อยมีคนบริการแต่ต้องทำทุกอย่างเอง หยิบแม้กระทั่งกระทะเองก็ยังมีอยู่เหมือนกันอะไรแบบนั้น โดยเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่า แต่ถ้าเป็นในจีนนะครับ เขาบอกว่าบริการอาจจะเต็มรูปแบบกว่า คือมีพนักงานให้ความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งคนทำครัวให้ หรือปรุงอาหารให้นั่นเองนะครับ มีคนยืนทำให้ ถ้าเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์นะยกตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าต่างจากในจีนมากเลย คือพอไปร้านแบบนี้ผมรู้สึกว่าพวกเขาบริการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ อืม นี่ก็เป็นความเห็นอีกมุม หรืออาจจะเข้าใจในมุมที่แตกต่างนะครับ โดยมีคนเข้ามาให้ความเห็นอยู่เหมือนกันนะครับว่า คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันสมเหตุสมผลกับราคาที่คุณจ่ายหรือไม่ อย่างเช่นร้านที่คุณพูดมาบริการที่ต้องทำเอง พวกเขาอาจจะลดคอสค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจ้างพนักงาน แต่ขณะเดียวกันถ้าอาหารที่คุณได้รับ หรืออาหารที่คุณสามารถหยิบเองตักเองได้ ถ้านั่นนะมีความคุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายไป มันก็น่าพึงพอใจแล้วไม่ใช่เหรอ ยกเว้นก็แต่ราคาอาหารมันไม่คุ้มค่าแต่คุณต้องทำเองทุกอย่างแบบนั้นก็ไม่โอเคอยู่เหมือนกัน ความคิดเห็นของชาวจีนอีกคนครับบอกว่า ผมแปลกใจนะที่ไกด์นำเที่ยวถึงกับแนะนำเราเลยว่าเวลาไปซื้อของที่ประเทศไทยเนี่ยให้ต่อรองราคา ซึ่งเป็นคำแนะนำที่แปลกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าการต่อรองราคาเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าทำมากนักในความรู้สึกของผมนะยิ่งไปประเทศอื่นๆ แต่พอไปที่เมืองไทยถึงกับบอกกันเลยว่าต้องต่อรองราคา เหมือนกับว่าเป็นคำแนะนำที่เป็นปกติมากๆ ผมสังเกตได้เลยว่าในหลายๆสถานที่ของไทย การต่อรองราคานั้นดูเป็นเรื่องปกติและทำได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการต่อรองมากนัก แต่ถ้าเป็นที่จีนของเราบางทีสถานที่หลายแห่ง มันเป็นความแปลกใจนะ ร้านเล็กๆเนี่ยแทบจะต่อราคาไม่ได้เลย จะต้องจ่ายในราคานั้น แต่พอเป็นที่เมืองไทย ร้านเล็กๆบอกได้เลยว่าแทบจะต่อรองราคาได้หมด ขณะที่คนจีนอีกคนนะครับบอกว่ารู้สึกแปลกใจที่เห็นบริการแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอยู่มากมายหลากหลายในประเทศไทย และมีเยอะกว่าจีน ไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อแต่มีบริการหลายอย่างมากๆที่ผมเห็นพวกเขาเปิดกันทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียว คุณสังเกตได้เลยว่าเวลาเดินทางไปเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยยามค่ำคืน มักจะไม่เคยเงียบเหงา คุณจะเห็นสิ่งที่เปิดให้บริการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร หรือร้านเครื่องดื่มร้านนั่งชิลอะไรต่างๆ เปิดให้บริการกันอยู่ตลอด จนคุณหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เห็นพวกเขายังเปิดอยู่ นั่นสร้างความสงสัยให้กับผมอยู่เหมือนกัน เพราะในจีนไม่ใช่ทุกร้านจะเปิดตลอดเวลากันขนาดนั้น แต่ในหลายเมืองของไทยที่ผมเห็นมา เป็นร้านที่เปิดอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจอบ่อยมากๆ ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คือด้วยความที่ประเทศไทยมีร้านสะดวกซื้อที่เจอได้ง่าย และก็เปิดกันตลอดเวลา มันก็เลยส่งเสริมความเชื่อให้คุณรู้สึกว่ามักจะมีร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งในความเป็นจริงที่ผมเห็นมา มันก็ใช่อยู่ส่วนหนึ่งนะ แต่บางร้านในไทยก็ไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนั้น แต่พวกเขาอาจจะเปิดดึกมากกว่าที่เป็นมาตรฐานในแบบของจีน คือในจีนถ้าไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวหรือไม่ใช่เมืองใหญ่ ร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถือว่าน้อยกว่าไทยมากเลยนะ ถ้าเทียบพื้นที่ต่อพื้นที่ แต่ในไทยมักจะมีร้านอาหารที่เปิดดึกอยู่บ่อยครั้ง คุณก็เลยเห็นว่าไม่ว่าคุณจะออกมาตอนตีสองตีสาม คุณก็จะยังพบกับร้านอาหารที่พร้อมให้บริการกับคุณอยู่เสมอ แล้วก็ดันปรุงสดใหม่ซะด้วยนะ ดูที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ คนจีนคนนี้บอกว่าความแปลกใจของเขาเมื่อไปถึงประเทศไทยก็คือ เขาไม่เห็นว่าคนไทยนะครับใช้จักรยานกันเลย อันนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับชาวจีนนะครับ เขาบอกนะครับว่า ผมไปมาไม่ต่ำกว่า ห้า เมืองในประเทศไทยตั้งแต่กรุงเทพไล่ไปตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ สิ่งที่เหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคนไทยไม่ใช้จักรยานกันเลย ผมคงต้องใช้คำว่าคนไทยไม่ใช้จักรยานกันเลยเพราะมันแทบจะไม่เห็นกันเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าการใช้จักรยานจะเป็นอะไรที่เฉพาะกลุ่มมากกว่า และเป็นการปั่นที่ไม่ได้ปั่นเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเลย มันแทบจะไม่มีอยู่จริงที่จะปั่นไปทำงานอะไรแบบนี้หรือปั่นไปเรียนหนังสือก็แทบจะไม่เจอเลย การที่จักรยานไม่ค่อยได้รับความนิยมเหมือนในจีน เป็นความแปลกใจสำหรับผมมากๆ เพราะดูเหมือนว่าผู้คนในประเทศไทยเต็มใจที่จะจ่ายค่าน้ำมัน หรือว่าเดินทางด้วยยานพาหนะที่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า พวกเขาไม่ยอมประหยัดกับการใช้จักรยานเลย ก็น่าทึ่งอยู่เหมือนกัน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับความคิดเห็นของชาวจีน ผมยังมีหลากหลายหัวข้อนะครับมาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปนะฝากท่านผู้ชมติดตามแล้วก็รับชมกันต่อในคลิปถัดไปด้วยนะครับหรือถ้าอยากรับชมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเลือกหัวข้อที่สนใจที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ